สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นคลิปติวฟรีครั้งที่ 53 นะคะ จริงๆ เมื่อวานเนี่ยพี่อ้อมไลฟ์ไปแล้วเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรนะคะ คือแบบมีคนเข้ามาดู คือเหมือนมันโดนปิดกั้นอีกแล้วก็คือคนดูน้อยมากนะคะ แล้วก็ไม่สามารถโพสต์ได้บางช่วงเวลานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อ้อมก็เลยถือโอกาสมาอัดคลิปใหม่อีกหนึ่งรอบเป็นหัวข้อเดียวกันกับที่ไลฟ์เมื่อวานนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมีคนมาถามเยอะเหมือนกันว่าได้ไลฟ์ไหมคือไลฟ์นะแต่แบบมันไม่รู้ว่ามันเกิดสาเหตุจากอะไรนะคะ คือแบบโพสต์หน้าเพจก็ไม่ได้วันนี้ก็เลยมาอัดคลิปให้ใหม่นะคะ ซึ่งโจทย์เนี่ยจะมีอยู่ 5 ข้อเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เขาบอกว่าชาย 7 คนหญิง 6 คนเนี่ยทำงานเสร็จนะภายในเวลา 7 วัน แต่ถ้าสมมติว่าเป็นชาย 5 หญิง 4ทำงานเสร็จภายในเวลา 10 วัน โจทย์ก็เลยถามว่าถ้าชาย 3 หญิง 1 จะทำนาเสร็จเนี่ยภายในเวลากี่วัน ซึ่งที่นาในที่นี้คือที่นาที่เดียวกันหมด มี 3 ข้อความนะ ข้อความแรกคือชาย 7 หญิง 6 เสร็จภายใน 7 วัน ชาย 5 หญิง 4 เสร็จภายใน 10 วัน ชาย 3 หญิง 1 เสร็จในเวลาเท่าไหร่ เนื่องจากว่าโจทย์ตอนแรกอะเรายังไม่ทราบถูกไหมว่า ผู้ชาย1คนทำงานเท่าไหร่ ผู้หญิง1คนทำงานเท่าไหร่ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะพี่อ้อมจะกำหนดให้ว่า ให้ A ให้ชายก่อนให้ชาย แทน จำนวนงานให้ชาย ทำงานแล้วกันให้ชายทำงาน A หน่วยให้ชายทำงาน A หน่วย แล้วก็ให้หญิง ทำงาน B หน่วย ย้ำนะให้ชายทำงาน A หน่วย แล้วก็ให้หญิงทำงาน B หน่วย นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ คราวนี้เรามาดูข้อความ เขาบอกว่าชาย7คนหญิง6คนใช่ไหม1คนทำงาน A หน่วย เพราะฉะนั้นถ้ามี7คนก็ต้องเป็น 7A นะคะ ดังนั้นก็ จะได้ว่าผู้ชาย7คน กับผู้หญิง6คนก็คือบวกกับ 6B ถูกไหมทำงานเสร็จภายในเวลา7วันแล้วก็จับคูณกับระยะเวลาเดี๋ยวนี้พี่อ้อมขยับนิดนึงดีกว่าเอาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน แล้วก็ในทำนองเดียวกันที่นาผืนเดียวกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีค่าเท่ากับชาย5คนก็คือ 5A บวกหญิง4คนก็คือ 4B จับคูณในเวลา10วันเข้าไปก็เท่ากับ10คูณก้อนนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวเลขเนี่ยที่อยู่หน้าวงเล็บเข้าไปทำอะไรเอ่ยจำได้ไหมก็นำเข้าไปคูณนะคะวิธีการคูณคือตัวนี้คูณให้ครบทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บของตัวเอง คูณไปเลยคูณให้หมด เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 49a บวก 42b เท่ากับ 50a บวก 40b นะคะ ดังนั้นตรงนี้เรามี a 2ที่ใช่ไหมแล้วก็ทำการจัดการเอามายุบรวมไว้ฝั่งเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 2b มีค่าเท่ากับ a หรือเอาง่ายๆก็คือผู้ชาย1คนเท่ากับผู้หญิง2คนนั่นเองในการทำงานนะ คราวนี้เขาก็เลยถามว่าถ้าชาย3คนและหญิง1คน เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้พี่อ้อมขอเขียนอีกสีหนึ่งนะคะ ดังนั้น ถ้าชาย3ก็เป็น 3A ใช่ไหม และหญิง1คนก็เป็น 1B เนี่ยระยะเวลาเนี่ยหรือว่าจำนวนงานอ่ะมันจะต้องมีค่าเท่ากับก้อนนี้หรือไม่ก็ต้องเท่ากับก้อนนี้คือทุกก้อนอ่ะมันมีค่าเท่ากันแต่ว่าเวลาเราเลือกมาคิดอ่ะเราเลือกก้อนไหนก็ได้เลือกก้อนนี้มาคิดก็ได้หรือเลือกก้อนนี้มาคิดก็ได้คือจำนวนหน้างานอ่ะมันต้องเท่ากันแต่เรายังไม่ทราบระยะเวลาใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็จะให้ k ตรงนี้แทนระยะเวลาย้ำนะพี่อ้อมให้ k ตรงนี้นะคะแทนระยะเวลา ตรงนี้เป็น ระยะ เวลาซึ่งระยะเวลากับจำนวนคนอ่ะจำนวนงานเนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับก้อนนี้ถ้าเอาแบบง่ายๆนะสมมุตินะพี่อ้อมบอกว่าพี่อ้อมจับมันมาเท่ากันกับ ก้อนนี้แล้วกัน 49a บวก 42b นะคะดังนั้นเนื่องจากว่าอะไรตอนนี้เรามี a เท่ากับ 2b ใช่ปะย้ำนะเรามี a เท่ากับ 2b ดังนั้น a เดียวมีค่าเป็น 2b ถ้า 3a ก็จับคูณ3ทั้งสองข้างกลายเป็น 6b บวก1ก็กลายเป็น 7b นะคะดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น 7bk แต่อย่าลืมนะสิ่งที่เราต้องหาคือค่า k ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้จับคูณกันเหมือนเดิมถ้า 1a มีค่าเป็น 2b ถ้า 49a ก็เอา 49 คูณตรงเนี้ยก็จะได้เป็น 98 เพราะฉะนั้น 98 บวก 42 ก็ได้เป็น 140อ่ะก็เป็น 140b ดังนั้นทั้งสองข้างมีอะไรเหมือนกันเอาตามตัวอักษรตามตัวแปรก่อนนะมี b เหมือนกันถูกไหมตัดทิ้งคราวนี้7คูณอะไรได้140แสดงว่า k ก็ต้องมีค่าเท่าไหร่สุดท้าย k ก็คือ 20 ซึ่งเมื่อกี้เราให้ k เนี่ยแทนระยะเวลาก็คือแทนจำนวนวันถูกไหมเขาก็เลยถามว่าถ้าชาย3คนและหญิง1คนทำนาแห่งเดียวกันจะเสร็จภายในเวลาเท่าไหร่เราก็ตอบไปเลยว่า20วัน แค่นี้เลยจบนะคะ20วัน ต่อไปนะคะข้อที่2เขาบอกว่า ชาย12คนและหญิง12คนเนี่ยทำงานชิ้นหนึ่งเสร็จภายในเวลา5ชั่วโมง ถ้าชาย5คนหญิง15คนทำงานเสร็จภายในเวลา8ชั่วโมงโจทย์ก็เลยถามว่าแล้วถ้าผู้หญิงอย่างเดียวล่ะทำงาน48คน จะทำงานชิ้นเดียวกันเสร็จเนี่ยภายในเวลากี่ชั่วโมงคือเอาง่ายๆโจทย์ให้มา2เพศใช่ไหมคือเพศชายกับเพศหญิงแต่ตอนที่ถามคำถามสุดท้ายอ่ะอยากได้แค่ผู้หญิง48คนจะทำงานเสร็จเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมขอใช้การแทนค่าตัวแปรแบบข้อเมื่อกี้เลยนะคะก็คือให้ A แทนจำนวนงานที่ผู้ชายทำแล้วก็ให้ B แทนจำนวนงานที่ผู้หญิงทำดังนั้นก็จะได้ออกมาเป็นชาย12คนบวกหญิง12คน ใช้เวลาทำทั้งหมด5ชั่วโมงแล้วก็จับคูณ5เข้าไปจำนวนงานจะต้องมีค่าเท่ากับชาย5คน หญิง15คนโดยที่ทำเสร็จภายในเวลา8ชั่วโมงดังนั้นตรงนี้ตัวเลขที่อยู่ตรงนี้ทำยังไง นี่ จับคูณเข้าไป ก็จะได้เป็น 60a บวก 60b เท่ากับ 40a บวก 120b ดังนั้นนะคะ เราย้าย a ตรงนี้ไปลบ ก็จะมีค่าเป็น 20a เราย้าย b ตรงนี้ไปลบ ก็จะมีค่าเป็น 60b ดังนั้นถ้าสมมติว่าตัดกันออกมาให้แบบต่ำที่สุดเนาะ เราก็ใช้แม่ 20 ตัดถูกไหมสุดท้ายเนี่ยก็จะได้ว่า a เดียวเนี่ยมีค่าเท่ากับ 3b นะคะ ย้ำนะ a เดียวมีค่าเท่ากับ 3b อ่ะโอเค ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าไง เขาบอกว่า ถ้าผู้หญิง 48 คน อันนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ A เท่ากับ 3B หมายความว่าผู้ชาย 1 คนทำงานน่ะมีค่าเท่ากับผู้หญิง 3 คน อ่ะจบนะอันนี้ เพราะฉะนั้นเขาเลยถามว่าถ้าหญิง 48 คน ถ้าหญิง 48 คนอ่ะย้ำนะ ถ้าหญิง 48 คนอ่ะจะได้ว่าผู้หญิงเราให้ทำงานเป็น B ใช่ไหมก็จะเป็น 48B ซึ่งจำนวนงานเนี่ยถามว่าต้องมีค่าเท่ากันกับก้อนนี้ไหม คือก้อนไหนก็ได้จากก้อนไหนก็ได้นะคะ มาเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นแต่อย่าลืมนะว่าเราจะต้องกำหนดค่า k ไว้ด้วย k ในที่นี้คืออะไร k ในที่นี้ก็คือระยะเวลาก็คือจำนวนวันจำนวนชั่วโมงถูกไหมแล้วแต่ว่าแต่ละข้อเนี่ยจะกำหนดให้หน่วยเป็นอะไรนะคะ ต้องมีค่าเท่ากับจำนวนงานงานใดงานหนึ่งก็ได้สักงานหนึ่งนะคะ สมมติพี่อ้อมจับมาเท่ากับก้อนนี้แล้วกัน ก็จะได้ 40a บวก 120b ประเด็นคือฝั่งหนึ่งมี b แต่ฝั่งหนึ่งมีทั้ง a มีทั้ง b ทำยังไง เราก็มาดูตรงนี้ เขาบอกว่า a เดียวอ่ะมีค่าเท่ากับ 3b ใช่ปะเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน a นะคะ ให้อยู่ในรูป b ทั้งหมด เพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เพราะว่าเป็น b อยู่ละ แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเขาบอกว่า a เดียวเท่ากับ 3b เรามี 40a แล้วก็ต้องจับคูณอะไรทั้งหมด จับคูณ 40 ทั้งหมดนะคะ ซึ่งเฉพาะก้อนเนี้ย มีค่าเป็นเท่าไหร่ละ ก็ 120b ใช่ไหม120 กับ 120 ก็กลายเป็น 240b เพราะฉะนั้นมี b เหมือนกันตัดทิ้ง 48 คูณอะไรได้ 240 ก็คูณอะไร คูณ 5 ถูกไหม k ก็จะเท่ากับ 5 แต่ 5 ในที่นี้นะคะ ไม่ใช่จำนวนวันถูกไหมเพราะเขาถามว่าอะไร เขาถามว่ากี่ชั่วโมง เราก็จะต้องบอกว่า 5 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบสุดท้าย เหมือนเมื่อกี้ลืมไฮไลท์คำตอบเนาะอันนี้ตอบ 20 นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 บ้าง ข้อที่ 3 เขาบอกว่าผู้ใหญ่ 2 คนเด็ก 5 คนทำงานอย่างหนึ่งเสร็จภายในเวลา 4 ชั่วโมง อ่ะ คิดว่าตัวเองรู้วิธีคิดหรือยังเอ่ย พี่อ้อมว่ามันน่าจะได้แล้ว เพราะว่าข้อ 1 กับข้อ 2 เนี่ยใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าผู้ใหญ่ 3 คนกับเด็ก 3 คนทำงานเสร็จภายในเวลา 3 ชั่วโมง ก็เลยอยากรู้ว่าแล้วถ้าผู้ใหญ่ 4 คนเด็ก 10 คนจะเสร็จภายในเวลาเท่าไหร่ อันนี้พี่อ้อมก็ขอยึดตัวแปรตามข้อ 1 ข้อ 2 เนาะ ก็คือให้ผู้ชายเนี่ยทำงาน A หน่วย ผู้หญิงทำงาน B หน่วยนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยถ้าเราจะมาสร้างเป็นสมการนะ ก็จะได้ว่าผู้ใหญ่ 2 คนบวกกับเด็ก 5 คนเนี่ยใช้เวลาทำงาน 4 ชั่วโมง ต้องมีค่างานเนี่ยจำนวนงานเท่ากันกับผู้ใหญ่ 3 คนกับเด็ก 3 คนทำงาน 3 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำยังไงต่อ นี่ ตรงนี้เลย จับคูณเข้าให้หมดนะคะ ก็จะได้เป็น 8a บวก 20b เท่ากับ 9a บวก 9b เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายตัวแปรไปไว้ฝั่งเดียวกันเนาะ เนื่องจากว่า a เนี่ยฝั่งซ้ายมีน้อยกว่าใช่ไหมงั้นเราจะย้ายฝั่งซ้ายไปไว้ฝั่งขวา แล้วก็ 9a ตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายบวก เราก็ย้ายไปลบ นั่นหมายความว่าผู้ใหญ่1คนนะคะ ได้จำนวนงานเท่ากันกับเด็ก 11 คนทำเนี่ยก็คือมันเป็นงานเดียวกันเนาะ แสดงว่าคือเอาง่ายๆก็คือผู้ใหญ่เนี่ยมีค่าเป็น 11 เท่าของเด็กละกัน คราวนี้โจทย์ก็เลยบอกว่าถ้าผู้ใหญ่ 4 คนเด็ก 10 คน ผู้ใหญ่ 4 คนก็คือ 4A ถูกไหมเด็ก 10 คนก็คือ 10B นะคะ คูณกับระยะเวลาซึ่งเรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็จะให้ระยะเวลาตรงนี้ระยะเวลาในข้อนี้นะคะ หน่วยเป็นชั่วโมงเนาะพี่อ้อมก็ให้ K เนี่ยเป็นชั่วโมงละกัน ซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่สุดท้ายจำนวนงานจำนวนชิ้นงานจำนวนหน้างานเนี่ยก็จะต้องมีค่าเท่ากับก้อนใดก้อนหนึ่งตรงนี้ สมมุติเลือกอันง่ายๆ เป็น 9a บวก 9b เราสังเกตเห็นตรงนี้ไหมที่เราบอกว่า 1a มีค่าเท่ากับ 11b ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะ ตรงไหนถ้ามันเป็น a พยายามเปลี่ยนให้มันเป็น b ให้หมด เพราะใน1สมการถ้ามี1ตัวแปรเนี่ยมันจะง่าย แต่ถ้าเราทำหลายตัวแปรเนี่ยจริงๆอ่ะคือถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าวิธีคิดมันจะซับซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอ a นะคะ เปลี่ยนเป็น 11b เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้า 1a มีค่าเป็น 11b 4a ก็ต้องมีค่าเป็น 44 ถูกไหม44 บวก 10 ตรงนี้ก็กลายเป็น 54 ก็จะเป็น 54 kb อ่ะ อันนี้ในทำนองเดียวกัน a ในที่นี้คือ 11b ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคูณ 9 ก็กลายเป็น 99b รวมกันก็จะมีค่าเป็น 108b เพราะฉะนั้น b ตัด b อันนี้ตัดกันเหลือ 2 นะคะ ก็จะได้ว่า k เนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมงนะคะ ดูหน่วยดีๆนะ บางทีเนี่ยมีหลายครั้งนะคะ ที่ตัวเลขเป็นตัวเดียวกัน หรือใกล้เคียงกันแต่หน่วยผิดอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะมาตายตอนจบคือคิดเลขถูกหมดเลยแต่หน่วยผิด อันนี้เสียดายมากนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คก่อนนะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 โจทย์ลักษณะเดียวกันเลยน่าจะทำกันได้แล้วแหละถูกไหมลองกด pause ไว้ก่อนก็ได้แล้วลองเช็คดูซิว่า 3 ข้อที่ผ่านมาเนี่ยที่มันใช้วิธีเดียวกันทั้งหมดเลยอะไหนข้อ 4 ข้อ 5 ลองทำเองซิเพียงแต่ว่าข้อนี้นะคะเขาถามหาอะไรถามหาอัตราส่วนการทำงานของผู้ใหญ่กับเด็ก ของผู้ใหญ่ กับเด็ก ไม่ได้ถามหาจำนวนวันไม่ได้ถามหาจำนวนชั่วโมงคือถามหาอัตราส่วนย้ำนะถามหาอัตราส่วน เพราะฉะนั้นเราก็ คล้ายๆกันกับเมื่อกี้แต่ว่าตอนแรกเราทำเป็นชายกับหญิงใช่ไหมอันนี้พี่อ้อมก็จะให้ผู้ใหญ่เป็น A แล้วก็ให้เด็กเป็น B นะคะดังนั้นเราก็จะได้เป็นผู้ใหญ่3คนกับเด็ก5คนเนี่ยเหมือนเดิมเลยทำงานเสร็จภายในระยะเวลา17วัน ต้องมีค่าหรือว่ามีจำนวนงานเท่ากันกับผู้ใหญ่ 5 คนกับเด็ก 3 คน เสร็จภายในเวลา 15 วัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยทำยังไงต่อ 17 กับ 15 ก็เอาเข้าไปกระจายทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น 51a บวก 85b เท่ากับ 75a บวก 45b เพราะฉะนั้นพยายามย้าย a ไปไว้ฝั่งเดียวกัน อันนี้ก็จะได้เป็น 24a แล้วก็อีกอันหนึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น 40b นะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้แม่ 8 ตัดเนาะ 8 5 40อ่ะ 8 5 40 8 3 24 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า 5b อ่ะเท่ากับ 3a นะคะ 5b เท่ากับ 3a เขาก็เลยถามว่าอัตราส่วนการทำงานของเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยเป็นเท่าไหร่ในข้อนี้ไหนลองแปลความหมายสิอีกนิดเดียวจะได้คำตอบแล้วเนี่ย ข้อนี้นะคะ หลายคนนะที่ทำมาถึงขั้นตอนเนี้ยเราทำถูกใช่ไหมแต่พอให้ตอบเป็นอัตราส่วน บางคนจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็น5ต่อ3หรือ3ต่อ5เรามาดูสิ่งที่โจทย์ต้องการกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าอัตราส่วนการทำงานของผู้ใหญ่กับเด็กใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อัตราส่วนว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ต่อเด็ก ผู้ใหญ่ต่อเด็กก็คืออะไร ก็คือผู้ใหญ่ส่วนเด็กใช่ปะก็คือผู้ใหญ่ ส่วนเด็กนะคะส่วนเด็ก เพราะฉะนั้นนะคะจะได้ว่าผู้ใหญ่ในที่นี้เราให้ทำงาน A ใช่ไหมพี่อ้อมก็จะเอา A ขึ้นก่อน แล้วก็เด็กตรงนี้เป็น B นะคะ ดังนั้นจับคูณไขว้ยังไงถึงจะได้เป็น 3A กับ 5B เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น 3 แล้วก็ตรงนี้เป็น 5 นั่นหมายความว่าอัตราส่วนของผู้ใหญ่ต่อเด็กก็คือ5ต่อ3นะคะ อันนี้ตอบ5ต่อ3เสร็จแล้วนะ4ข้อ ต่อไปนะคะ ข้อที่5เขาบอกว่า ชาย2คนกับหญิง5คนเนี่ย ทำงานเสร็จภายในเวลา8วัน ชาย3คนกับหญิง6คนทำนาเสร็จในเวลา6วันเจอก็เลยอยากรู้ว่าถ้าผู้ชาย2คนย้ำนะแค่ถ้าผู้ชาย2คนเนี่ยทำนาแปลงเนี้ยแปลงเดียวกันเลยจะเสร็จภายในเวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นทำเหมือนเดิมนะคะ ให้ผู้ชายทำงาน A หน่วยผู้หญิงทำงาน B หน่วย อันแรกก็จะได้เป็น 2A บวก 5B คูณกับระยะเวลาก็คือคูณ8ใช่ไหมมีค่าเท่ากับชาย3คนหญิง6คน แล้วก็คูณกับระยะเวลาเท่ากับ6เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จับคูณเข้าไป คูณทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บของตัวเองนะคะ ก็จะได้เป็น 16a บวก 40b เท่ากับ 18a บวก 36b ดังนั้นเราก็จะย้าย a ไปฝั่งไหนดี ถ้าฝั่งนี้เป็น 16 ฝั่งนี้เป็น 18 แล้วก็ย้ายมาไว้ฝั่งขวาก่อน ก็จะได้ออกมาเป็น 2a แล้วก็เราก็ย้าย 36 ไปลบกับ 40 ก็จะได้ออกมาเป็น 4b นะคะ ดังนั้นถ้าใช้ 2 หารนะ ก็จะได้ว่า 2b เนี่ยมีค่าเท่ากับ a เดียว หรือเอาง่ายๆก็คือ a เท่ากับ 2b แล้วเราก็เก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามเขาอยากรู้ว่าผู้ชายสองคนทำนาเสร็จเนี่ยในเวลาเท่าไหร่ใช่ไหมซึ่งผู้ชายเราให้เป็น A มันก็จะได้ออกมาเป็น 2A แต่ระยะเวลายังไม่ทราบ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็จะให้ K เนี่ยแทนด้วยระยะเวลา แต่ถามว่าจริงๆอ่ะจำเป็นไหมว่าต้องเป็น K ไม่จำเป็นนะคะ จะเป็น B C D X Y Z หรืออะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ตัวแปรของผู้ชายคนนี้ แล้วจำนวนงานนะคะ ก็จะต้องมีค่าเท่ากับฝั่งนี้ หรือไม่ก็ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นสมมุตินะของพี่อ้อมเลือกฝั่งนี้บ้าง ก็จะได้เป็น 16a บวก 40b นะคะ และอย่าลืมนะเนื่องจากว่าเราบอกว่า a เดียวเนี่ยมีค่าเท่ากับ 2b นะคะ ดังนั้นตรงไหนที่เจอเป็น a เราเปลี่ยนให้เป็น 2b ให้หมด เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้า a เดียวมีค่าเป็น 2b ใช่ปะ 2a ก็ต้องมีค่าเป็น 4b ก็จะเป็น k คูณ 4b เท่ากับ 16a ก็คือ 32b บวก 40b ก็จะได้ออกมาตรงนี้นะคะ กลายเป็น 72b แล้วเราก็ตัด b ทิ้งทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือ 4 คูณอะไรได้ 72 เราก็ย้าย 4 ไปหารเนาะ สุดท้ายมันก็จะได้ระยะเวลาทั้งหมด 18 วันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ 18 ได้เลยนะคะ